สวัสดีครับ วันนี้อยากจะขอนำเสนอ preview หลักสูตร การโค้ชผลการปฏิบัติงาน Performance Coaching ครับ การบริหารผลการปฏิบัติงานหรือ Performance Management เป็นกระบวนการที่หัวหน้างาน ใช้ในการสร้างผลลัพธ์ร่วมไปกับทีม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมิน การ coaching การช่วยเหลือ และการทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่องค์กรต้องการ การโค้ชผลการปฏิบัติงานก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ บริหารผลการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นส่วนของช่วงที่พอเรา evaluate แล้วเราอาจจะต้องใช้ coaching ใช้การสอน ใช้การให้ feedback ตรงจุดนี้นะครับ การโค้ชผลการปฏิบัติงานจึงมีความสำคัญ เพราะน้องหรือทีมงานอาจจะต้องการความช่วยเหลือในแต่ละช่วงเวลาของการปฏิบัติงาน ดังนั้นในเนื้อหาหลักสูตรนี้จะครอบคลุมไปเรื่องของหลักการบริหารผลการปฏิบัติงาน หรือ performance management ทำให้ท่านเห็นภาพเรื่องของกระบวนการนะครับในการบริหารผลการปฏิบัติงาน และมีจังหวะที่เป็นช่วงของการสอนงาน ก็จะทำให้เห็นภาพของหลักการของการโค้ชในเชิงของ หน้างานนะครับ ในการโค้ชแบบหน้างานเป็นเรื่องของ on the job coaching นะครับ และให้เห็นว่าการโค้ชมีรูปแบบ ที่แตกต่างกัน เป็นความเหมือนและความต่างของการสอนแต่ละแบบ ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าหากน้องขาดความรู้เราก็ต้องใช้เป็น teaching หากน้องยังไม่มี skill หรือยังไม่มีวิธีการปฏิบัติ เราอาจจะต้อง training หรือปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่หากเป็นเรื่องของกรอบความคิดของทีมงานหรือของน้อง ส่วนนี้เราอาจจะใช้ coaching เป็นเชิงของการชวนคิดทำให้เขา ออกจาก comfort zone ทำให้เขามี positive thinking ครับ และเราจะทำให้เห็นภาพถึงเรื่องของการใช้ทักษะต่างๆ เพียงเล็กๆนะครับ ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจในเรื่องของการโค้ชผลการปฏิบัติงานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ การโค้ชผลการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่ง จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างเป้าหมายกับผลลัพธ์ที่ต้องการ และเราสามารถที่จะ มองเห็นว่าทีมงานหรือน้องคนนั้นขาดเรื่องอะไร ในการที่เขายังไม่บรรลุความสำเร็จของเป้าหมายนั้น ตรงจุดนี้นะครับเราก็จะเข้าดำเนินการโค้ชนะครับ เพื่อจะทำให้เขา ดึงศักยภาพของตัวเขาเองออกมา และ มีแนวทางวิธีการที่สอดคล้องเหมาะสมไปสู่เป้าหมายของเขา เพียงแต่ว่าเราเป็นผู้คอยให้ความช่วยเหลือครับ ต่อมาก็จะเป็นเทคนิคการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตรงนี้เป็นเรื่องของการโค้ชที่ตัว mindset การโค้ชที่ value เพราะเราเชื่อว่าน้องมีศักยภาพแล้วยังมีกรอบความคิดที่ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการโค้ชจะทำให้เขาเห็นว่าเขาควรปรับกรอบความคิดจาก Fixed Mindset เป็น Growth Mindset ได้อย่างไรบ้าง ก็จะทำให้เขาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเขาเองครับ การโค้ชผลการปฏิบัติงานมีความสำคัญเป็นอย่างมากในเรื่องของการ evaluate ผลการปฏิบัติงานของน้องในแต่ละช่วง เพราะงั้นหากเราพัฒนาการโค้ช ผลการปฏิบัติงานอยู่เรื่อยๆ performance coaching ก็จะทำให้เราสร้างความสำเร็จร่วมกับทีมงานได้สอดคล้องตามเป้าหมายครับ หวังว่าหลักสูตรนี้จะเป็นที่สนใจและทำให้ท่านได้ประโยชน์จากหลักสูตรนี้ สวัสดีครับ